พบแคมป์ที่พักพรานป่านะครับ มีร่องรอยการล่าและมีสัตว์ป่าเป็นหนู อย่างนี้ เห็นครับ
สงสัยจะเป็นหมูป่า
น่าจะเป็นหมูป่าครับ
ถ่ายแต่ម្នាក់ក៏ហើយ ถ่ายណាច្រើនអ្នកទេ គេរវាងលើถ่ายรูปបានរវាង
ถ่ายภาพไว้นะ สป เป็นผลงานห้ามเล่น
สนธิกำลังเจ้าหน้าที่ สปป 2 ที่สำราญ เจ้าหน้าที่ทหารพราน โอ้ ทำเซียนเรียนมาเลยมึง
อันนี้เจ้าหน้าที่โดนงูกัดครับ